ในส่วนของการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้เป็นอย่างไรในความร่วมมือของทางด้านกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ขับขี่ปลอดภัย Honda ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับทางด้านคุณอารักษ์พรประภากันค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะท่านคะสำหรับปีนี้ค่ะ
ค่ะ
เรามีแนวทางความร่วมมือในการที่จะรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันยังไงบ้างคะ
ครับผมก็เป็นปีนี้ก็เป็นปีที่คาดคิดเลยนะครับว่า
ค่ะ
จะมีประชาชน พ่อแม่พี่น้องนะครับเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านกันหลังจากที่โควิดมาเมื่อปีที่แล้วที่น้อยลงไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เช่นเดียวกันนะปีนี้นะครับสิ่งที่เราควรจะเตรียมพร้อมก็คือ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นมาใน การเดินทางนี่เพราะทุกคนรีบหมดครับทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
รีบหมดไอ้ไอ้การรีบนี่ก็ทำให้ เกิดการในประมาทจริงขึ้นนะครับในสิ่งที่แรกที่เรา ได้ทำ เรียบร้อยไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือการตรวจรถก่อนใช้นะครับปลอดภัยนะครับบางคนไม่เคยตรวจรถเลยนะครับ
ค่ะ
ผ้าเบรกหายน้ำมันเบรกรถไฟไม่ติดใช่ไหมครับ
ค่ะ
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 ไอ้คันเกียร์คันอะไรนี่ไม่เคยได้ดูนะครับก็เลยมีการจัดการ ร่วมกับทางกรมการขนส่งแล้วก็ทาง ตัวแทนจำหน่าย Honda ทั่วประเทศนะครับซึ่งมีอยู่ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แห่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตรวจเช็ครถให้ฟรีนะครับและเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องก็สำคัญนะครับลิตรหนึ่งนะครับถูกยิ่งกว่าโอเลี้ยงที่ขายตามถนนอีกนะครับคือ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คันหนึ่งนะสามสิบบาทเองนะครับ
อื
จากปกตินี่เป็นร้อยๆสามสิบบาทเลยนะครับผม
ม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ร่วมกับกรมอาชีวศึกษานี่ก็ร่วมกันทุกอย่างนะเพราะว่าถ้ารถเราปลอดภัยแล้วนะครับ
ค่ะ
เราสบายใจได้นะครับในเรื่องในเรื่องในเรื่องรถนะครับสำหรับการเดินทางนี่เลยครับเพราะเนื่องจากรถเยอะนะครับรถจะเยอะเป็น มากๆนะครับเนื่องจาก โควิดที่เกิดขึ้นนี่นะครับบางคนเคยใช้รถสาธารณะนะครับเพราะตอนนี้มาโควิดเอนั่งไปกับ
ค่ะ
กับคนเยอะๆแยะๆนี่ก็ ตะกิกตะกวง แบบไปงั้นเอารถไปกันดีกว่าทั้งรถทั้งรถมอเตอร์ไซค์นี่จะเยอะผมคาดคิดว่ามันจะเยอะมากกว่าปีที่แล้วอีกนะครับเพราะทุกคน
อืม
เกรงกลัวเรื่องการโควิดไม่คือไม่สบายใจเองนี่เชื่อว่าการเดินทางนี่จะรถจะติดมากกันอยู่ในที่นะอันนี้นะครับก็คือก็จะมีการ
ค่ะ
ให้ ตระหนักกันว่าการใช้รถนี้ ไม่ใช่เป็นการที่ว่าเอาเปรียบกันนะครับ
ค่ะ
ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับเรามีการสอนนะครับที่มาไออบรม ขับขี่ปลอดภัยหรือมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็จะสอนจะบอกเขาให้คำนึงถึงคนที่เขารักคุณนะครับรอคุณอยู่ที่บ้านนะครับและคนที่
ค่ะ
รักคุณรอคุณกลับมาอย่างปลอดภัยอันนี้เนี่ยนะครับเราให้ข้อคิดถึงหลักง่ายๆว่าจะต้องมีการพักผ่อนจะต้องรักษากฎจราจรอย่างเคร่งครัดแล้วก็จะต้องไม่เมานะครับคือ
ค่ะ
ค่ะ
ดื่มแล้วหรือเมาแล้วไม่ขับขี่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์นะครับก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หมวกกันน็อกถึงแม้จะไม่ใช่สิ่งที่จะลดอุบัติเหตุได้แต่เป็นป้องกันลดความรุนแรงไม่ต้องถึงกับอุบัติถึงกับถึงชีวิตหรือว่าประสบการพิกลพิการนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอันนี้เพราะว่าทุกคนรีบหมดนะครับในช่วง
ค่ะ
อยากจะกลับบ้าน
ใช
ค่ะ
กลาง่คืนรีบมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ดื่มนิดหน่อยเฮฮากับเพื่อนฝูงเอ้ยเดี๋ยวเราเจอกันนะสวัสดีปีใหม่นะครับนอนไม่เพียงพออะไรเนี่ยอย่างนี้เงี้ยเป็นส่วนประกอบที่ทำให้
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุเราก็ได้ มุ่งพูดพูดง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ
คือเมาไม่ขับขี่ง่วงก็ไม่ขับขี่นะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดอันนี้นะครับไม่ใช่เปิดเลนพิเศษทำอะไรกันวิ่งไหลถนนอะไรนี้เพราะทุกคนนี้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันหมดนะครับเราก็ได้มีการรณรงค์ทั้งเดือนนะครับเดือน
ค่ะ อืม ค่ะ
ธันวาคมนะครับอันนี้แล้วก็ ทางพนักงานที่อยู่ทางโรงงานละหมื่นกว่าคนนี่นะครับเขาจะบ้านแล้วพยายามบอกครับครับเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย ทางท้องถนนกลับมาทุกคนจะต้องอุบัติเหตุเป็นศูนย์
ค่ะ
สัญญากันเลยนะครับก็อยากจะให้
ค่ะ
อืม
คนที่เดินทางไป กลับไปบ้านนะครับไม่วันพรุ่งนี้หรือวันนี้ครับสัญญากับตัวเองเลยครับว่าตัวเองนี่นะที่จะต้องเป็นอุบัติเหตุเป็นศูนย์นะครับไม่ไปก่อให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเกิดอุบัติเหตุ อันนี้นะครับที่เรา
ค่ะ
ได้ทำไปนะฮะโดยเฉพาะแล้วก็อยากจะให้ทาง
ค่ะ
ทางคือว่าอุบัติเหตุนี้มาจากคนนะครับรถนี่เราก็รู้เราแก้ไขแล้วคนนี่อันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถนนหนทางนี่นะครับเราก็อยากจะให้ ผู้ที่ทางกรมทางหลวงนะครับไอ้ถนนที่ขุดๆไว้ก็กลบซะให้มันเรียบร้อยบางคนกระทั่งกลางคืนนี่มองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็ต้องมีให้ความร่วมมือร่วมไม้กันนะครับในทางภาครัฐแล้วก็ทางภาคเอกชนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะ
เราหวังไว้ว่าอุบัติเหตุปีนี้นะครับคงจะต้องลดน้อยลงแน่นอนนะครับทั้งโควิดเอ่ยแล้วก็ทั้งที่เราได้
ค่ะ
มีการ รณรงค์นะครับไม่ว่าจะภาครัฐนะครับวันนี้ก็ท่านศักดิ์สยามชิดชอบก็มาที่หัวลำโพงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้มารณรงค์นะครับผมคิดว่าจากการที่เราช่วยกันหลายๆ หลายๆส่วนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจิตสำนึกปลุกจิตสำนึกแห่งการขับขี่ปลอดภัยเนี่ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะโอ้
ที่เราอยากจะให้ทุกคนนะครับคิดถึงญาติคิดถึงพี่น้องคิดถึงคนที่รักที่เรารอเราอยู่ทั้งไปไปและขากลับเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากนะครับ ให้แก่ทุกทุกท่านที่เดินทางไปยังแดนไกลนะครับแล้วก็
ค่ะ
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผมก็ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับจงดลบันดาลให้ทุกๆท่านที่เดินทางเนี่ยนะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับจงสุขภาพสวัสดิ์ขวัญขวัญทุกคนเนี่ยมีสวัสดิภาพ มีความปลอดภัยนะครับเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝาก
ค่ะ
ในการรณรงค์แล้วก็การ กลับไปบ้านในปีใหม่ซึ่งจะการจราจรจะหนาแน่นมากๆนี่แหละครับผม
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือความห่วงใยนะคะ แม้เวลาจะน้อยนิดวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอารักษ์พรประภาเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้โห ถึงแม้ว่าจะมีเวลาสั้นๆ แต่ความห่วงใยของท่านแล้วก็กับการทำงานร่วมกับภาคเอกชนภาครัฐต่างๆ ก็ร่วมมือกันอย่างดีนะคะชอบที่ท่านบอกว่าเราสัญญา
ใช่ค่ะ ใช่
นะคะ กลับมาเราต้อง
คือให้คำสัญญากันเลย
อ่าปลอดภัยสัญญาของตัวเองด้วย
ค่ะ
นะคะ เมาไม่ขับนะคะ ง่วงไม่ขับสวมหมวกกันน็อกสวมแมสเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง